สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
น้าให้อยู่ เอฟเฟก ไอ้แต่ เขาเพิ่งสัมผัสกูไม่กี่ครั้งมองปุ๊บเขาก็รู้นะเขาคนละแวกนั้นด้วย
ก็ คุยเรื่องการเดินทางเนาะ
เขาชื่อกูแบบว่ากูเดินทางอีกคนเข้าใจปะ
คลิปนี้ก็ เรามาคุยกันเรื่องคาถาอาคมดีกว่า พุทธาคมมีมาแต่สมัยโบราณแล้ว
เขาบอกเดี๋ยว ไปลุง เดี๋ยวไปแม่บุก
นะ เดี๋ยวจะไปแม่บุกเอ้ยไม่ใช่ครับขอประทานโทษเพื่อนเพื่อนมันมาคุยตรงนี้มัน <laughs> ที่นี่เหมือนไปเที่ยวงานวัดไหมฮะ
กอไก่ขอไข่
มันมีหลายแข่งกอไก่กอไข่สาวตกน้ำอะไรต่อแร
เชิญทำบุญไอ้ไข่ครับ
สอยตักไข่ปลาอะไรต่ออะไรมั่วเลยทีนี้พระกำลังบอกให้เงินทำบุญ
เออ เชิญทำบุญให้ไข่ครับเชิญทำบุญให้ไข่
พระพูดมาพูดไปบอกสาวตกน้ำไปแล้วนะ
เบอร์ละ10 บาท
<laughs> ก็เพื่อนๆน้องๆฮะก็อยู่กันแบบมีความสุขสบายใจคนไหนเครียดๆกับผมจับอาบน้ำมนต์หมด
น่ากิน อยู่
ก็เมื่อกี้เดินทางใช่ไหมสาวตกน้ำไปเลยเอาไม่ใช่ดิผิดจุดก็ อะไรนะถึงไหนละ
43เหรออายุ
ก็เดินทางนะฮะ
เพราะว่า
ที่ไหนมันเปลี่ยวหรือเดินป่าเนี่ยเพราะช่วงเทศกาลหลายๆท่านอาจจะเข้าป่าเข้าดงฮะท่องเที่ยวแคมปิ้ง
เออ
กูก็พยายามแบบว่า
หรือเดินป่าอะไรต่างๆเพราะว่าป่าเนี่ย
เข้าใจ ของมึงเจ้าของ
มันจะมีอาถรรพ์นะ
แต่คนอื่น
เพราะว่าอันนี้ผมสัมผัสมาแล้วมันมีอาถรรพ์ป่าเขามีแต่ในครั้งที่ผมไปตอนนั้นผมก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วปกติที่ไหนผมก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
ทำไม่ได้ มึงนะกู ไม่รู้ตัวแต่ว่าถ้ากูหางานมา กูไม่มีสัจจะ
โดยเฉพาะตอนที่เป็นทหารเนี่ยคือผมสวมเครื่องแบบของ
ไม่รับเรื่องกู คน
พระเจ้าแผ่นดินนะฮะเราเป็นทหารของพระเจ้าแผ่นดินเราไปรบเพื่อพระเจ้าแผ่นดิน
กูด่าสอนสั่งสอน
ซึ่งตรงเนี้ยผีเผลอมีอาถรรพ์แล้วไม่มี แต่สำหรับเวลาที่เราไปเที่ยวบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยป่าเนี่ยเขามีนะเจ้าป่าเจ้าเขา
มึงแม่ง นะ กูทำ ให้ถึงที่สุดเท่านั้นเอง
เทพาอารักษ์ต่างๆเทวดาก็มีทั้งมิจฉาทิฏฐิแล้วก็สัมมาทิฏฐิ
แล้วภาคเรามี งานมีการดีไหม
ผีก็เหมือนกันบางครั้งเราอาจจะหลงป่าได้เจออาถรรพ์ต่างๆหรือไปข้ามเครือเขาหลงอะไรต่ออะไร
พี่น้องมีงาน อะไรที่ขายคือ
นะฮะอันนี้มันเรื่องจริงนะฮะ
ทำงานดีแต่ว่าไอ้นี่มันเรียน
แล้ว ที่ผมเคยอยู่มาก็เจออะไรเยอะแยะมากมายซึ่งเล่ากันไม่หมดนะเล่ากันจนแก่ตายก็ไม่หมดนะ
ไอ้ ตีอะไรมา แกล้งหลอกแม่งประจำ
ก็
เฮ้ย
เดี๋ยวจะให้คาถาบทหนึ่งไป
เขาเรียกน้อง
นะ
โอ้ยืมรถหน่อย
ถ้าท่านไม่มีศรัทธาท่านภาวนาไปก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นนกแก้วหลวงคุณทอง แต่คาถาบทนี้ก่อนจะนั่นก็ตั้งนะโมสามจบนะนะโมสามจบนึกถึงหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปที่เราชอบจริงๆจะเป็นพิมพ์ไหนก็ได้แล้วก็ภาวนาไป
แค่แต่เงิน อะไรได้มา ไอ้แค่ไปขายพระนะครับ ผมว่าพระ 500ไม่ขาย50 กูไม่ว่า เรื่องประธานความอยู่รอด
ภาวนาก่อนเดินทางออกจากบ้านหรือว่า
เลี้ยงหมด
เข้าป่า
ก็ทำมาเนี่ย
ในยามคับขันก็ภาวนาเพราะว่ามันจะกันแก้สิ่งที่ไม่ดีจะมาเกิดต่อเรา
อยู่แยกแม่
เข้าไปทางไหนวะดอนใจ
ได้ นะฮะคาถาว่าอย่างนี้ครับ
สู่สมเด็จป่ะ
ไม่ใช่โกสุม
คาถาชื่อผมบอกชื่อคาถาก่อนดีกว่า
ก็ อยู่เขต
คาถาเนี่ยเขาเรียก
ติด แจ้งวัฒนะ
ตวาดป่าหิมพานต์
ติดบ้านกูอะแต่ว่าเขาเรียกโกสุม
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้นะฮะถ้าจำเป็นก็ใช้
รวมใจอ่ะ
ฝั่งบ้านพี่ใช่ไหม
ด้วยความเคารพในคุณพระรัตนตรัยแล้วไปที่ไหนก็ได้
ฝั่งบ้านกู มันข้ามทุ่งหนองห้อง
คาถาว่าอย่างนี้ฮะพระสัมสัมวิสะเทพะ
อ๋อด้านหลัง
พระสัมสัมวิสะเทพะ
หลังหมู่บ้านชวนชื่น
โกสุมรวมใจ
ภาวนาไปเรื่อยๆเลยครับภาวนาไปเรื่อยๆ
โกสุมรวมใจ
นะฮะ แล้วก็ท่านก็จะปลอดโปร่งนะพบกับสิ่งที่ดี นะอยู่ป่าก็เหมือนอยู่บ้าน แต่จะต้องเคารพสถานที่นะ
บ้านหลังใหญ่นะ
ใครไปสถานที่เขาแล้วไปแสดงอากัปกิริยาจิตใจที่ไม่มีความ
ทุ่งหนองห้อง
สุภาพอ่อนโยนจิตใจใจบาปหยาบช้ามาจากไหนเทวดาผีป่าเขารู้
เขาไปเขาก็เรียกหมดอยู่แล้ว
นะฮะ
ไอ้สัส
วันนั้นผมถึงบอกกับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านว่า
แม่ หมอก็หลบ หลบ
เราต้องเริ่มตั้งแต่เราตั้งสติได้เนี่ยเราต้องเริ่มสร้างความดีขึ้นมาเลย
ไอ้ สี่จอน โดนซ้อมแม่งหลง ปล่อยเย็ดแม่
ยิ่งมากเท่าไรพลังมันยิ่งแน่นเท่านั้น
มาแล้วมึงไหมถ้าโดนกำบอกเลย
นะคลิปนี้คุยสั้นๆนะฮะให้คาถาตวาดป่าหิมพานต์ไว้
ไอ้เช็คเลยนะ นะไอ้โกแก่ไอ้ใหญ่มาไอ้ยาระวังลูกมึงนะ
ขอทุกท่านมีความสุขนะไปพักผ่อนเที่ยวเดินทางที่ไหนขอให้มีความปลอดภัย
สายกับสายด้วย
มีความสุขสบายสำเร็จสมหวังดังที่ต้องการปรารถนาสัมมาทิฏฐิทุกประการ
ไอ้เก่งกันนี่รู้จักกูหมดนะ จักโกหมดรู้จักน้าหมดนะถ้ามึงคิดไม่ดีนะมึงไม่มีรอดทักกูไง
สวัสดีครับ